ห่งประเทศไทย
ครับ
เปรียวเคยได้คดีเปรียวจำได้ไหมครับ
เปรียว อา
เปรียวเนี่ยเป็นผู้ต้องหาคดีฆ่าหันศพ
ครับผม
เพื่อนสาวนะครับ แต่ระหว่างที่ถูกเธออาจจะแน่นอนเธออาจจะมีหน้าตาดีนะแต่ว่า
อา
สื่อสื่อแทนที่จะสื่อจะไปเจาะลึกที่การกระทำความผิดของเธอนะ
ครับผม
สื่อก็ไปจับจ้อง
ครับ
ราวกับว่าเธอเป็นไอดอลเป็นเซเลบอะดูดูว่าดูว่าวันนี้เธอจะกินอะไรทำอะไรใช้เครื่องสำอางอะไร
อาครับ ครับผม
นะข้าวของไอ้เธอใช้อะไรใส่เสื้อสีอะไรเอามามีการทำมาต่อยอดทำการตลาดใหญ่เลยกลายเป็นเซเลบไปในตัวตั้งแต่ที่เธอเป็นผู้ต้องหาและสุดท้ายครับเธอก็ถูกตัดสินจำคุกสามสิบสี่ปี
ครับ อาครับ ครับ อา เรียบร้อยครับ
นะครับ
โอ้โฮ สรุปยังไงบ้างครับ
บทสรุปและบทเรียนสำหรับวันนี้ครับสื่อไม่ใช่แค่กระจกสะท้อนสังคมนะสื่อต้องเป็นตะเกียงนำทาง
วันนี้ ครับ อา ครับ
สายให้สังคมไปในทางที่ถูกต้อง
ดีครับ
ข้อที่สอง
ครับผม
สื่อต้องกล้าเจาะลึกตีแผ่ความจริงที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม
ครับ อา แน่นอนครับ
นักการเมืองขี้โกงข้าราชการขี้โกงเนี่ยแฉไปเลยเอาให้จบเอาให้สุดเอาให้ติดคุกให้ได้
ได้เลยครับ ครับผม ครับ
สุดท้ายประชาชนครับประชาชนต้องกล้าปฏิเสธสื่อ
ครับ ครับผม
ที่ นำเสนอเนื้อหาไม่เหมาะสมสื่อเสี่ยมสื่อบิดเบือน
ครับผม ครับ
บล็อกมันไปเลยอย่าไปติดตามอย่าไปกดไลค์อย่าไปแชร์ครับ
ครับผม